สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านครับวันนี้บุญสามวาก็กลับมาพบกับพวกท่านอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับก็อยากจะ เชิญท่านชมนะครับ พระพุทโธน้อยนะครับ แต่ วันนี้ไม่ใช่พระพุทโธน้อยรุ่นที่ แม่ชีบุญ ขออภัยครับคุณแม่บุญเรือน อธิษฐานจิตนะครับ อันนี้เป็นรุ่นหลัง แต่เป็นรุ่นปี 2511 นะครับซึ่งสร้างโดยวัดอาวุธ โดยท่านเจ้าคุณ สงวนนะครับหรือพระสิทธิสารโสพลนะครับอดีตเจ้าอาวาสวัดอาวุธนะครับเป็นผู้สร้าง แต่การสร้างเนี่ยก็ได้ ถือว่าเป็นรุ่น ต่อจากท่านคุณแม่บุญเรือนสร้างนะครับ เพราะว่าได้นำมวลสาร พระพุทโธน้อยที่คุณแม่บุญเรือนได้ อธิษฐานจิตไว้เนี่ยมาผสมอยู่มากมายนะครับ พระที่คุณแม่ บุญเรือนเนี่ยได้อธิษฐานจิตแล้วเนี่ยท่านบอกว่า ไม่ว่าจะแตกหักอย่างไรเนี่ยก็ยังมีความศักดิ์สิทธิ์อยู่นะครับเพราะฉะนั้น มวลสารของพระพุทโธน้อยที่คุณแม่บุญเรือนได้อธิษฐานจิตไว้เนี่ยก็อยู่ในพระรุ่นนี้เป็นจำนวนมากนะครับ ซึ่งพระรุ่นนี้ก็ ตอนนี้ก็เป็นที่นิยมขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะว่า พระพุทโธน้อยที่ คุณแม่บุญเรือนได้สร้างและอธิษฐานจิตไว้เนี่ยปัจจุบันราคาค่างวดนะครับเช่าหาบูชาเนี่ย ราคาก็ แตะหลักหมื่นทุกพิมพ์แล้วนะครับบางพิมพ์เนี่ยถึงหลักแสนเลยนะครับ โดยเฉพาะพิมพ์จัมโบ้นะครับเท่าที่ทราบนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพระรุ่นต่อๆมาเนี่ยนะครับก็คือรุ่น 2511 เนี่ยก็ถือเป็นรุ่นที่ต่อจาก พระที่คุณแม่บุญเรือนได้สร้างและอธิษฐานจิตไว้มีมวลสาร ของพระ มีมวลสารของผง แตกหักของพระพุทโธน้อยรุ่นเก่าเนี่ยเป็นจำนวนมากนะครับเพราะฉะนั้น เป็นรุ่นที่น่าจับตามองและราคาก็กำลังขยับขึ้นเรื่อยๆนะครับ ตอนแรกผมมีอยู่หลายองค์ด้วยกันนะครับ 4-5 องค์ตอนแรกๆก็ นำออกให้เช่าบูชาประมาณหลักร้อยนะครับหลักร้อยแก่ๆ พอตอนหลังเนี่ย ขึ้นเป็น1,000ก็ มีคนเช่าไปนะครับ ผมเนี่ยปกติผมจะให้เช่าโดยการนำไปลงหนังสือนะครับ หนังสือที่รับฝากเช่าเนี่ยนะครับ ก็ ตอนแรกลงประมาณ800ก็หายนะครับหมายถึงมีคนเช่าไปแล้ว ต่อมาก็ลง1,000ก็มีคนเช่าอีกนะครับ เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าผมเนี่ยเหลืออยู่2องค์สุดท้ายนะครับที่ พอดูได้นะครับที่ให้เช่าไปแล้วเนี่ยสวยกว่านี้นะครับ2องค์สุดท้ายเนี่ย จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นัก แต่วันนี้ผมมี มาให้ท่านทายนะครับว่าองค์ไหน เป็นของไม่แท้นะครับ ให้ท่าน เลือกดูนะครับว่าองค์ไหนไม่แท้ นับ 1 2 3 4 5 นะครับ ก็เฉลยเลยนะครับว่าองค์ที่ไม่แท้คือองค์นี้ครับ องค์นี้นะครับ สวยกว่าเพื่อนเลยแต่ไม่แท้ นะครับ เพราะว่าดูแล้ว ท่านดูแล้วมันจะเห็นไหมฮะว่ามีความไม่เป็นธรรมชาตินะครับ พิมพ์แปลกๆนะฮะ พระเป็นธรรมชาติเนี่ยมันจะดูง่ายนะครับองค์นี้จะค่อนข้างที่จะ ผิดธรรมชาตินะครับพิมพ์ทรงก็ แข็งๆนะครับหน้าตาก็ แต่ว่าเดี๋ยวดูของแท้นะครับของแท้ก็ถ้าไม่เคยเห็นเนี่ยผมว่าก็อาจจะเดาผิดได้เหมือนกันนะครับ ลองเทียบกันดูนะครับ เทียบกันดูนะครับ ของแท้ มี2พิมพ์นะครับก็คือพิมพ์ ใหญ่นะครับ พิมพ์อันนี้พิมพ์ใหญ่นะครับ อันนี้พิมพ์เล็กนะครับ จะมีความแตกต่างกันนะครับพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็ก ของ ไม่แท้เนี่ยดูหน้าเขา ค่อนข้าง แกะได้เป็นระเบียบเรียบร้อยดีเหมือนกันนะ เดี๋ยวผมจะเอาขยับออกไปดีกว่านะครับเดี๋ยวท่านจะจำติดตา คราวนี้ถ้าเราดู พระแท้นะครับ พระแท้เนี่ย ดูตาของท่านนะ ตาของท่านเนี่ย จะไม่ได้ขนานกันทั้งคู่นะฮะ ตาข้างซ้ายมือของเราหรือขวามือขององค์พระเนี่ยนะครับตาท่านจะตั้ง นะครับ ดวงตาท่านเนี่ยจะตั้งขึ้นนะครับ ส่วน ตาข้าง ซ้ายมือขององค์พระหรือว่าขวามือของเราเนี่ยตาท่านจะเป็นแนวนอนนะครับ ตาท่านจะไม่ได้ขนานกันเหมือนองค์ไม่แท้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็เลยจะแตกต่างกันตรงนี้ หน้าท่านก็จะ แต่ดูแล้วเป็นธรรมชาติดีนะดูแล้วสวยงามดีแล้วก็เนื้อของท่านจะเป็น ผงนะครับ เห็นไหมฮะตาของท่านเนี่ย จะไม่ได้ขนานกันนะ เนี่ยนะฮะ ตาของท่านจะไม่ขนานกันใช่ไหม ตาท่านจะตั้งข้างหนึ่งแล้วก็ ขนานข้างหนึ่งนะครับ ตาด้าน ขวามือเนี่ย จะออกเป็นแนวตั้ง นะฮะ ตาด้านซ้ายขององค์พระเนี่ย หรือขวามือของเราเนี่ยจะเป็นแนวนอนนะครับ แต่ก็เป็นฝีมือของช่างนะฮะการแกะ ก็เป็นลักษณะนี้ซึ่งเป็นธรรมชาติขององค์พระ นะครับตรงเนี้ยของปลอมยังปลอมไม่เหมือนนะฮะ แล้วก็ด้านล่างเนี่ยจะมีตัวออ่างแต่ออ่างนี้ก็ ของเทียมก็มีนะ ด้านล่างเขาจะมีโค้ดออ่างก็คือวัดอาวุธนะ แต่ของเทียมก็มีแต่ต้องดูธรรมชาตินะฮะดูการ ธรรมชาติขององค์พระเป็นหลักนะครับ แล้วก็ดูว่า หน้าต้องเป็นอย่างนี้นะครับ ถ้าผิดจากนี้ ก็เกนะครับหรือไม่แท้นะครับ ซึ่งผมจะเรียนให้ทราบว่า ตอนนี้พระไม่แท้เนี่ยมีอยู่เกลื่อนกลาด เต็มสนามเลยนะครับถ้าท่าน ไม่ได้ดูให้ดีเนี่ยท่านจะมีสิทธิ์โดนได้นะครับ องค์นี้พอดี มีรอยแหว่งนะครับผมก็เลยไม่ได้ให้เช่าบูชาไป การปั๊มของยันด้านหลังก็จะ คมชัดนะครับแล้วก็มีมวลสารนะในเนื้อนี่เห็นไหม มีมวลสารเป็นเม็ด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 นะครับ แล้วก็เนื้อเป็นผงปูนแดงนะครับอันนี้ นะครับมีเนื้อเนี่ยฮะผสม มวลสาร ของพระรุ่นเก่าแตกหักนะครับ แล้วก็ยันก็จะ คมชัดนะครับ ครับองค์นี้บิ่นก็เลยเห็นมวลสารชัดเจนนะครับ ขอบข้างก็เรียบร้อยดีนะครับ แต่เนื้อเขาออกจะเป็นผงนะฮะเนื้อผง อันนี้เนื้อผงแดง ถ้าคาดว่าจะผสม ปูนแดง หรือก็ปูน ทานกระหมากด้วยนะครับ ก็อยากให้ท่านจดจำไว้ให้ดีนะฮะ โอกาสพบตามสนาม ก็ยังพอจะมีนะครับในแผงจรทั่วๆไปนะครับ แต่ว่าก็ อาจจะปะปนมากับของไม่แท้ด้วยนะครับท่านก็ต้องระมัดระวังนะครับ บัวต่างๆก็ต้องดูนะฮะอันนี้ก็ การความคมชัดก็ค่อนข้างดีนะครับ แต่ของไม่แท้คมชัดกว่าอีกนะครับ แต่หน้าท่านต้องเป็นธรรมชาติอย่างนี้นะครับ จดจำใบหน้าของท่านให้ดีนะฮะ ไม่ดูไม่ยากหรอกครับถ้าเราได้เห็นของแท้เห็นในรูปอย่างนี้ก็น่าจะ ไม่โดนของเทียมแล้วครับ มาดูอีกพิมพ์หนึ่งนะครับอีกพิมพ์หนึ่งเป็นพิมพ์เล็กนะครับ พิมพ์เล็กองค์นี้เป็นเนื้อผงขาวนะครับ ถ้าดูเนื้อก็จะเห็นได้ชัดว่าเป็น เนื้อที่แก่มวลสารนะครับ มวลสารเยอะทีเดียวแล้วก็มีความเป็นธรรมชาติมากทีเดียว องค์นี้อาจจะไม่ค่อยคมชัดเท่าไหร่นะครับแต่ว่าก็ ดูง่ายนะครับถือว่าดูง่าย นะครับมวลสารเยอะนะครับอันนี้มีรอย ลานนิดหน่อยนะครับ ด้านหลังก็เหมือนกับองค์เมื่อกี้นะครับ ขอบข้างก็ นะครับ การ ปั๊มตัดที่เรียบร้อยดีนะครับ โค้ดออ่างก็อันนี้มองไม่เห็นนะเพราะว่ามันเป็นรอยมีรอยลานซะแล้วนะครับ ดูมวลสารสักนิดนะ ใบหน้านี้จะไม่ชัดเจนเท่าไหร่อันนี้ผมได้มาจากวัดเลยเพราะว่า ตอนที่แตกกุใหม่ๆนะไปทำบุญ แล้วเขาก็จะใส่ซองแบบใส่ถุง เหนียวซับถุงเขียวเหนียวซับของ สมัยท่าน คุณแม่บุญเรือนนะฮะ เขาจะ มีถุงเขียวเหนียวซับถุงแดงแรงฤทธิ์อะไรต่างๆนะครับ แล้วก็ให้เราสุ่มเอา ว่าเราจะได้พระองค์ไหนไม่ให้เลือกนะครับ300ทำบุญ300ก็จะได้ ถุง1ถุงแล้วในถุงเนี่ย ก็จะบรรจุพระเอาไว้ซึ่งคราวนั้นเนี่ย ที่แตกกลุ่มใหม่ๆเนี่ยเขาบอกว่าเขาจะใส่ปนกัน นะครับก็จะมี ทั้งพระ ปี99ปี2511นะครับก็จะปนกัน ผมก็ได้องค์นี้มาไม่สวย นะครับไม่เลือกไม่ได้นะ ตอนนี้ไม่ทราบว่าที่วัดยังมีอยู่หรือเปล่านะครับ ต้องแวะไปดูที่วัดกันสักหน่อย แต่ผมว่าไม่น่าจะมีแล้วเพราะว่าเห็นมี บางท่านเนี่ยตุนเอาไว้เยอะมากเลยนะครับ บางท่านเนี่ยเหมาหมดแล้วหรือยังไม่ทราบ นะครับเห็น ที่ชมรมเขาเนี่ยพระรุ่นนี้เต็มไปหมดเลย นะครับ คัดสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยรุ่นนี้ อย่าได้ชะล่าใจนะครับรีบเช่าหาเก็บกันไว้ก่อนนะครับก่อนที่จะแพงกว่านี้ ตอนนี้แค่พัน หนึ่งนี่ผมว่าน่าจะน้อยแล้วนะ ลองดูตามกลุ่ม นะครับตามกลุ่มของคุณแม่บุญเรือนนะครับ หรือว่าถ้าตาม ศูนย์พระเครื่องที่ เน้นเฉพาะคุณแม่บุญเรือนเนี่ยผมว่า ก็มีแต่ว่าราคาน่าจะสูงกว่านี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ อย่าพลาดช่วงนี้นะครับถ้าพลาดช่วงนี้ ราคาอาจจะไปไกลกว่านี้ แล้วจะเหมือนปากน้ำรุ่น4นะครับ ที่ใช้ผงเก่าสร้างนะครับรุ่นนี้ผมก็แนะนำว่า ก็จะ โด่งดังขึ้นเหมือนกับพระปากน้ำรุ่น4เหมือนกันเพราะว่า เป็นรุ่นที่ใกล้เคียงกับรุ่นเก่ามากที่สุดแล้วก็ใช้ผงเก่ามากที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็สวยงามขนาดกระทัดรัดนะครับราคาไม่แพง พุทธคุณเฉกเช่น รุ่นเก่าเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้น รีบเก็บนะครับก่อนที่จะ ไม่มีให้เก็บหรือมีเก็บก็อาจจะราคาสูงกว่านี้นะครับตอนนี้หลักพันถึงพันกว่านะครับรีบเก็บนะครับวันนี้ก็ขอแนะนำเพียงเท่านี้ก่อนนะครับส่วนพระคุณแม่บุญเรือนเนี่ยเดี๋ยวคราวต่อๆไปผมจะ นำเสนอ อีกหลายชุดนะครับก็คราวนี้เอาแค่ รุ่นปี11ก่อนนะครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ